เอาละครับ ตอนนี้ก็มาดูเขาเจาะน้ำบาดาลนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับ สวัสดีครับฮันเล่เขยภูไทเขาวงนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาดู ทีมงานเจาะบาดาลนะครับ คือตอนนี้ได้ จ้างช่างทีมงานเจาะบาดาลนะครับ คือเราต้องการน้ำในที่นานะครับ คือเราไม่มีน้ำใช้นะครับ น้ำอุปโภคบริโภคนะครับ เอาไว้ใช้เวลาตอนที่เรามาอยู่ทุ่งนานะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็ได้ออกมาดูแล้ว เขาก็กำลังเจาะเรียบร้อย ก็เหลือแต่ติดตั้ง ปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำตอนนี้ก็กำลังไปซื้ออยู่ ก็เลยพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ มา มาดูกันครับ นี่ครับ บริเวณ รอบๆรอบๆที่นาของเรานะครับ คือเราต้องการปลูกต้นไม้นะครับ เราอยากปลูกต้นไม้ เราอยากทำเป็นสวนนะครับ เอาไว้มา นั่งเล่นพักผ่อน ก็เลยต้องการน้ำนะครับ ไว้เพื่อรดต้นไม้ แล้วก็นี่ครับ ต้น ต้นใบเตย ใบเตยเราก็ปลูกไว้แต่ปีที่แล้ว น้ำก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่มันก็ติดอยู่นะครับ ติดดี ติด ติดเกือบทุกต้น แต่ก็มีตายบ้างนะครับ ร่องน้ำด้านหลังนี่ก็พอดีเลย เจาะบาดาลเสร็จเราก็จะดูดน้ำจากเนี่ยครับ บาดาลใส่บ่อเลยครับ ใส่ร่องเลยครับ ใส่ร่องน้ำเนี่ย เราก็จะทำการเลี้ยงปลาดุกนะครับ เลี้ยงปลาดุกไว้เผื่อ มีเศษอาหารก็เอาเศษอาหารที่เหลือกินเหลือใช้นะครับ มา เลี้ยง แล้วก็ จะได้ผลผลิตจากปลาดุกด้วย เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ มีน้ำแล้วก็ สะดวกสบาย
อ่า เจาะน้ำบาดาลนะครับ ที่สวนไผ่ครับผม จากทีมงานคุณภาพ ช่างวัดนะครับ ช่างวัดงิ้วด่อน ใครสนใจติดต่อได้นะครับ เดี๋ยว แนบเบอร์โทรไว้ นี่นะครับ หน้าตาช่างวัด ช่างวัดรูปหล่อ <laughs> สูบแบบอัดน้ำนะครับ อัดน้ำลงไป ระบบน้ำวนนะครับ ไหลไปทางโน้นแล้วดูดกลับมา อันนี้ท่อฝั่งท่อสี่นิ้วนะครับ ฝั่งท่อสี่นิ้ว ห้าเส้น โอเค ต่อท่อใหม่นะครับ ต่อท่อเพิ่ม เพิ่มความยาว
น้ำยังดำอยู่ครับน้ำน้ำยังไม่ใสเลยครับ ก็คงต้องปั๊มน้ำดูดออกเรื่อยๆให้น้ำใหม่เข้ามาแทนที่นะครับน้ำก็คงจะใส ตอนนี้เพิ่งเจาะเสร็จนะครับ กำลังไปซื้อ พวกอุปกรณ์ท่อที่จะมาต่อแล้วก็ซื้อปั๊มปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำก็ยังเป็นสีโคลนอยู่ แต่กระบวนการเจาะก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับรถเจาะ เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ติดตั้งไดนะครับ เห็นไหมครับดินตรงนี้ก็ มันจะยุบลงไปเรื่อยๆนะครับ หินเม็ดเล็กๆเนี่ย แล้วเขาก็จะเอาหิน มาเติมลงเรื่อยๆนะครับ หินเม็ดเล็กๆก็จะยุบลงไปเรื่อยๆ ค่อยๆยุบลงไป ทีละหน่อย ครับหินที่เทลงไปนี้ก็เป็น อ่าเป็นตัวกรองนะครับ ตัวกรองน้ำ แทนทรายนะครับ ทรายก็จะถูกดันขึ้นมานะครับแล้วก็ หินเม็ดกรวดเล็กเนี่ยเทลงไปแทนที่นะครับ ก็จะเป็นตัวกรองน้ำ น้ำที่ดูดขึ้นมาครับ ก็ไหล ตามทางมานี่เลยครับ ไหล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 มานี่ แล้วก็ลง ร่องนี่ครับร่องที่ พี่ชายผมได้ทำการขุดไว้นะครับ เพื่อเลี้ยงปลาดุกนะ ยาวไปนู่นเลยครับ มีสะพานด้วย น้ำก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ นี่ก็เป็นสวนไผ่เล็กๆนะครับ สวนไผ่เล็กๆที่ผมกับพี่ชายได้ปลูก ปลูกไว้หลายปีแล้วละครับ น่าจะประมาณแปดปีแล้วมั้งครับเนี่ย แปดปี แต่คือเราไม่ค่อยมีน้ำลด มันก็เลยจะบางๆหน่อยครับ ต้นไผ่ บางกอนี่มีแค่ ห้าหก ห้าหกลำนะครับ กอไม่หนา เดี๋ยวมีน้ำนี่ก็อัดน้ำครับ อัดน้ำเพื่อ ต้องการหน่อนะครับ เร่งหน่อ เอาละครับ ตอนนี้ก็ ช่างเพื่อนก็พักกินข้าวกินน้ำครับ เติมพลัง ก่อนที่จะทำงานต่อ เหลืออีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วครับ อีกบ่นานครับ อีกบ่นาน